อุมุสเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ หนูก็มาอยู่ที่บ้านห้วยเสือเฒ่านะคะตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งมาร่วมงานปอยต้นทีของชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงนะคะ หรือว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกะแยนั่นเองนะคะ ส่วนหนูเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงขาวค่ะ เป็นงานปอยต้นทีนะคะ ซึ่งจะจัดปีละครั้งนะคะ แล้วก็ปีนี้หมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านะคะ ก็เป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะ กะเหรี่ยงแดงทุกแบบทุกจังหวัด ไม่ใช่ทุกจังหวัดค่ะ ในภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ก็คือทุกหมู่บ้านค่ะ ก็จะมาร่วมพิธีที่หมู่บ้านห้วยเสือเฒ่านะคะ งานนะคะก็จะมีทั้งหมดสามวันค่ะ นั่นก็คือวันที่เก้าวันที่สิบแล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีถึงแค่ ช่วงเช้านะคะ ส่วนวันที่เก้ากับวันที่สิบเนี่ยจะมีตลอดทั้งวันนะคะ วันนี้ก็คือ จะเป็นการมาเอาต้นทีนั่นเองนะคะ ต้นทีก็คือจะเป็นไม้ใหญ่ๆอะค่ะ ก่อนที่เขาจะจัดพิธีนะคะ เขาก็ได้ทำพิธีกรรมดูกระดูกไก่แล้วนะคะ กระดูกไก่เนี่ยก็คือดูวันดีของงานปอยต้นทีนั่นเองค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้นะคะอุ้ยเขาเอาอะไรมาให้อ่ะ เรากินไม่เป็นอ่ะ <laughs> เรากินไม่เป็นอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ <laughs> อะไรนะ สาโทนะคะ สาโทค่ะ สาโทค่ะ นี่ สาโทแต่เช้าเลย ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณแปดโมงกว่าๆแล้วนะคะ จะได้เก้าโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทักทายพูดคุยกับคนที่รู้เกี่ยวกับงานประเพณีกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตามน้องไปเลย ทุกคนก่อนที่เราจะไปทักทายนะคะ เราก็ได้น้ำสาโทมาแก้วหนึ่งแล้วค่ะ เติมพลังเติมแบบให้ชุ่มคอก่อนนะคะ ส่วนน้องหมวยก็ อยู่นู่น
อ่าบ๊ายบายดิบ๊ายบายกล้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ใช่
<laughs> มากับน้องหมวยนะคะ น้องหมวยก็ถือมาแก้วหนึ่งนะ น้ำมะพร้าวหรือน้ำสาโทดูไปดูมาก็เป็นน้ำอ้อย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่นะคะ เขาเตรียมไม้ไผ่ไว้ทำอะไร เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้กันเลยค่ะ ทุกคนคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะมาทำเชือกนะคะ สมัยก่อนเขาก็จะทำเชือกจากเปลือกไม้อันนี้แหละค่ะ ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าชอนะคะ ภาษากะเหรี่ยงแดงเรียกว่าอะไรคะ คะพี่ ภาษากะเหรี่ยง
ก็ไม่รู้มันก็ต้องถาม
อ๋อ <laughs> ภาษากะเหรี่ยงแดงเรียกว่าอะไรคะเนี่ย คะ สุ สุนะคะ ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าชอ ภาษากะเหรี่ยงแดงเรียกว่าสุนะคะ เนี่ยก็คือมันเป็นเปลือกไม้ที่ แน่นหนาแล้วก็แข็งแกร่งมากนะคะ เราสามารถมัด มัดอะไรได้แบบ นานๆได้อะค่ะ ใช้แทงเชือกนะคะ
เจ้า หืม เอาติ๊กติ๊กเออ
นี่ นี่นะคะ ทุกคนเขากำลังจะแบกต้นทีลงมาแล้วค่ะ
เออสวยจัง
ต้นทีนะคะ ก็คือความหมายของเขาก็คือหนูไม่แน่ใจว่าคือบางคนเขาอาจจะพูดไม่เหมือนกันนะคะ ก็เปรียบเสมือนระลึกถึงบรรพบุรุษนะคะ แล้วก็แบบให้ลูกหลานอยู่ ร่มเย็นเป็นสุข มีข้าวกินทุกๆปีประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ชาวบ้านก็มาช่วยกันทำไม้ไผ่ไว้นะคะ เพื่อเตรียมการ เคลื่อนย้ายต้นทีนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ไม้ไผ่กับเชือกนะคะ เชือกก็ทำจากเปลือกไม้นะคะ นี่ พอ ลอกออกมาเสร็จเราก็มาม้วนเชือกอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตแบบสมัยก่อนนะคะ เวลาเราไม่มีเชือกเราก็จะใช้จากเปลือกไม้นี่แหละค่ะ ม้วนม้วนม้วนแบบนี้นะคะ
เราไปบ้าง บ้า
นี่ก็คือเตรียมไว้เพื่อจะเคลื่อนย้ายต้นที ไปที่หมู่บ้านนะคะ นี่ นี่นะคะ เอาเชือกมัดกับไม้ไผ่ค่ะ
มาดูแล้วจ้ะ
ทุกคนคะ นี่ก็จะเป็นชาวบ้านที่ไปเอาต้นทีเมื่อกี้นะคะ ลงมาแล้วค่ะ ก็จะมีทั้งค้อง กลองมีหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือไม้ต้นทีก็ได้แล้วนะคะ ก็จะทำการเคลื่อนย้ายกลับไปที่หมู่บ้านนะคะ ส่วนมากก็จะเห็นแต่ผู้ชายนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเคลื่อนย้ายไม้ต้นทีค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะคะ หรือว่าผู้ชายชนเผ่ากะเยนะคะ นี่ค่ะ เป็นความสามัคคีอย่างหนึ่งนะคะ ไม้ก็คือไม้ใหญ่มากนะคะ ต้องเอาไม้ที่มันสวยๆตรงๆนะคะ นี่ค่ะ ทำกันย้าย นี่ค่ะ ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายกลับไปในหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะช่วยกันเอาเปลือกไม้ออกก่อนนะคะ นี่ ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ
นี่
เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ
มันนี่แปลนี่แปลไปครับ
อืม
แปลล่างนี่
ทุกคนคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวของต้นทีนะคะ ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ตอนนี้เขาก็แบกเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ส่วนผู้หญิงก็เตรียม รดน้ำส้มปล่อยค่ะ ก็คือความหมายก็คือเอาสิ่งดีๆเข้าหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ผู้หญิงก็จะมีใบลูกว่ากับ น้ำส้มปล่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ใบลูกว่ากับน้ำส้มปล่อยค่ะ นำต้นทีกลับมาถึงที่ ในหมู่บ้านแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นลานที่เขาจะเอาต้นทีขึ้นนะคะ เอามาเก็บไว้ค่ะ นี่ผู้หญิงก็จะทำการรดน้ำส้มปล่อยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ จะมีแต่ผู้หญิงนะคะ ที่ถึงน้ำส้มปล่อยกับใบลูกว่านะคะ ไปรดต้นทีหรือว่าไปรดคนที่แบกต้นทีมานะคะ เขาก็จะนำใบลูกว่ามาวางไว้บนต้นทีนะคะ แล้วก็นำน้ำส้มปล่อยรดค่ะ
อ้าฮะ